ส่วนที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดก็มีการลงพื้นที่ไปที่อำเภอดอนสักนะคะเพื่อที่จะติดตามความเสียหายจากคลื่นลมแรงค่ะที่มีการซัดเข้าหาฝั่งพร้อมทั้งมีการตรวจสอบมาตรการความปลอดภัยของท่าเรือเฟอร์รี่ด้วยค่ะ เมื่อช่วงบ่ายของวันนี้นะคะนายธีรุตสุภวิบูลย์ผลผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีพร้อมด้วยนายบุญเรืองหลงละลวดหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนายเลอพลสวนสังนายอำเภอดอนสักปลัดอำเภอผู้นำท้องถิ่นท้องที่ลงไปในพื้นที่ของวัดนทีวัฒนารามอำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานีเพื่อที่จะดูสถานที่ที่ทางอำเภอดอนสักได้มีการเตรียมไว้สำหรับการรองรับการอพยพกรณีที่เกิดสถานการณ์รุนแรงขึ้นและจากการลงพื้นที่ในริมทะเลบ้านพอร์ตนะคะติดตามผลกระทบแล้วก็ความเสียหายจากภาวะคลื่นลมนะคะในการซัดเข้าหาฝั่งแล้วก็น้ำทะเลหนุนสูงได้รับผลกระทบค่อนข้างมากเนื่องจากเป็นพื้นที่ที่รับลมมรสุมระยะทางประมาณ2กิโลเมตรเศษบ้านเรือนก็ได้รับผลกระทบหลายหลังคาเรือนรวมไปถึงร้านอาหารด้วยที่ตั้งอยู่บริเวณริมเขื่อนกันคลื่นนะคะก็ได้รับผลกระทบได้รับความเสียหายในบางส่วนและยังมีน้ำทะเลค่ะล้นข้ามถนนเข้ามายังบ้านเรือนของประชาชนก่อนที่จะลดระดับลงในเวลาต่อมาค่ะ
ซึ่งจากการลงพื้นที่ไปนะครับที่บริเวณริมทะเลบ้านพ่อนะครับโดยผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเองก็ได้มีการเยี่ยมพบปะประชาชนตามบ้านเรือนตลอดแนวชายฝั่งนะครับและก็ได้มีการมอบถุงยังชีพให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบพร้อมทั้งมีการติดตามนะครับความคืบหน้าโครงการก่อสร้างเขื่อนป้องกันการกัดเซาะตลิ่งในพื้นที่ดังกล่าวด้วยซึ่งขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการออกแบบและก็ขอรับการจัดสรรงบประมาณจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ได้มีการลงพื้นที่ไปเยี่ยมท่าเรือซีทรานเฟอรี่นะครับรวมไปถึงท่าเรือราชาเฟอรี่ในการที่จะเดินทางไปอำเภอเกาะสมุยและก็เกาะราชารวมไปถึงเกาะเต่าด้วยนะครับในการติดตามมาตรการความปลอดภัยของท่าเรือซึ่งก็พบนะครับว่าท่าเรือทั้งสองแห่งเนี่ยยังคงมีประชาชนและก็นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยมารอขึ้นเรือเป็นจำนวนมากเนื่องจากว่าใกล้ที่จะถึงการจัดงานฟูลมูนปาร์ตี้ที่เกาะพะงันนะครับทางด้านของรถเองเนี่ยก็มีการมาต่อคิวนะครับลงเรือเนี่ยเป็นจำนวนมากเช่นเดียวกันครับโดยเฉพาะรถขนส่งสินค้าขนาดใหญ่ที่ลงเรือได้ล่าช้านะครับเนื่องจากว่าคลื่นลมและก็น้ำทะเลเนี่ยหนุนบริเวณท่าเรือครับโดยผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับก็ได้มีการเน้นย้ำให้ผู้ประกอบการท่าเรือทั้งสองรายครับได้มีการติดตามสภาพอากาศและก็คลื่นลมอย่างใกล้ชิดให้ใช้ความระมัดระวังในการเดินเรือและก็มีการตรวจสอบเรื่องของอุปกรณ์นะครับฉุกเฉินเสื้อชูชีพให้เพียงพอกับจำนวนผู้โดยสารส่วนเรือขนาดเล็กเองนะครับที่มีความยาวไม่น้อยกว่า 12 เมตรนะครับรวมไปถึงเรือหางยาวเนี่ยขณะนี้เองทางด้านของจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ได้มีการประกาศนะครับให้งดออกจากฝั่งไปจนถึงวันที่ 13 มกราคม 2568 ครับ
และก็มีการสั่งการให้นายอำเภอค่ะตลอดจนสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาสุราษฎร์ธานีตรวจตราอย่างเข้มงวดนะคะไม่ให้มีการฝ่าฝืนเดินเรือเพื่อเป็นการป้องกันอุบัติเหตุและความสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนรวมถึงนักท่องเที่ยวด้วยนอกจากนี้ผู้สื่อข่าวเองก็รายงานนะคะว่าส่วนที่บริเวณของหาดกำนันตำบลภูมิเรียงอำเภอไชยานะคะทะเลก็มีคลื่นแรงนะคะสูงกว่า3เมตรค่ะพัดเข้ามายังฝั่งโดยมีที่พักค่ะมีรีสอร์ทแห่งหนึ่งประมาณ2หลังถูกคลื่นทะเลซัดจนทรุดตัวเอียงลงไปแล้วค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่ท่าเรือซีทรานนะครับ ได้พูดคุยกับทางผู้บริหารก็ทราบว่าตอนนี้ทางบริษัทเนี่ย ให้เทียบเรือได้แค่ท่าเดียว เพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารนักท่องเที่ยวนะครับ เพราะว่าสภาพของลม จากที่เห็นอยู่เนี่ยก็คือพัดจากทางซ้ายไปขวานะครับ ก็เมื่อเทียบแล้วเนี่ยทำให้การจราจร ของเรือเนี่ยก็จะต้องดีเลย์ไปนะครับ ตรงนี้ก็ลงมาตรวจสอบแล้วก็พูดคุยกับทางผู้บริหารเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยว เนื่องจากพรุ่งนี้จะเป็น full moon party นะครับที่ทางฝั่งเกาะนะครับ ก็ มีนักท่องเที่ยวเดินทางจำนวนมาก ก็มาย้ำเตือนว่าให้เดินเรืออย่างระมัดระวัง แล้วก็ให้ผู้โดยสารที่เดินทางปลอดภัยทุกท่านนะครับ ตรงนี้ก็เป็นนโยบายครับ